เมื่อวานนี้ได้ยินได้ฟังเทศอาจารย์องค์หนึ่ง เพิ่นคือสิเป็นเรือใจแหง เห็นครูบาอาจารย์หลายๆองค์ไป เว้าหานะว่ายืนให้พรแก่โยมเป็นอาบัติ แล้วเราบอกมันบ่เป็นอาบัติพระพุทธเจ้าบอกว่า ยืนแสดงธรรมแก่โยมจังเป็นอาบัติ การให้พรนี่มันบ่เป็นอาบัติเพิ่นละเข้าใจไว้นั่นนะ พวกที่เรียนศึกษามานี่อ้างแต่ตำรา บ่เข้าใจความหมายเพิ่นว่า บ่ถูก มันบ่เป็นอาบัติดอก คู่มือนี่นะเพิ่นว่าญาติโยมเขานั่งฟังเขาเขานั่งด้วยความเคารพเพิ่นว่า เขานั่งด้วยความเคารพแห่งสมควรแสดงให้เขาฟังแหละเพิ่นว่าแสดงโลดแสดงธรรมตอนเขานั่งฟังด้วยความเคารพมันนะเพิ่นว่า เว้าหนักกว่าเก่าอีกองค์นี้ก็ได้ ความจริงเว้าเว้าเบื้องต้นนี่คือคือได้ว่าอันการให้พรบ่เป็นการแสดงธรรมนะเว้าคือคืออยู่กันเลย เว้าไปเว้ามาละเขาทำความเคารพแบบนี้ชาวบ้านเอิ้นว่าเคารพ ชาวบ้านเอิ้นกับพระพุทธเจ้าเอิ้นเป็นคนละเรื่องก็ขนาด แม่นบ่ เจ้าเก่าชาวบ้านนั่นแหละเป็นสารณะอย่าเอาพระพุทธเจ้าเป็นสารณะเลย บอกอยู่พุทธร อุปาสโกสารนังคัจฉามิสิบ่ อุปาสกังสารนังคัจฉามิสิบ่ เอาสั้นบ่จะพูดส่วน เออก็ได้คิดตามนั่นก็ขนาดอันการให้พรนี่นะสมัยก่อนนี่เพิ่นบ่เอิ้นว่าพร เพิ่นเอิ้นว่าอนุโมทนาคาถา คันเวลาเขาถามเขาตอบไปนี่เด้อ เพิ่นเอิ้นว่าอนุโมทนาคาถา คำว่าอนุโมทนาคาถาคือการกล่าวธรรมเฮ็ดให้เขาชื่นชมยินดี เอิ้นว่าอนุโมทนาคาถา หากเจ้าว่าเป็นภาษาลาวภาษาไทยนี่ มันบ่เป็นอาบัติ แต่มันเป็นการบ่เคารพธรรมแต่บ่เป็นอาบัติเข้าใจบ่ มันจะเป็นอาบัติก็ต่อเมื่อกล่าวเป็นภาคภาษาบาลีที่เป็นพุทธภาษิตสาวกภาษิตอิสิภาษิตและ เทวตาภาษิตที่มีในพุทธในพระไตรปิฎกนั้น เจ้าก็เว้าคำอื่นแล้วก็สิเป็นหยังเห็นบ่ เว้าคำที่บ่แม่นพุทธพจน์เป็นต้นนั่นนะ อนุโมทนาได้ให้เขาชื่นชมยินดีได้แต่ว่าเจ้าต้องเข้าใจนำว่าอันใดเป็นอนุโมทนา พรสมัยก่อนบ่คือพรปัจจุบันได้ไม่ออกอันพวกเขาบ่เข้าใจได้นี่ สมัยก่อนเห็นบ่นางวิสาขาขอพรนะ ขอพระผู้เป็นเจ้าจงประทานพรแก่ข้าน้อย คือขอเรื่องใดเรื่องนึงแม่นบ่ข้าน้อย พระเจ้าก็บอกตถาคตบ่เลิกให้พรแล้วเด้อ พรข้าน้อยบ่มีหยังเสียหาย เออลองเว้ามาเบิ่ง ขอถวายผ้าอาบน้ำฝน อาคันตุกะทานเห็นบ่อาคันตุกะพัดขมิกะพัดอันนี้ขอเรื่องใดเรื่องนึงเอิ้นว่าขอพร ไหน พระเจ้าก็เออเฮาประทานพรนี่เด้อคำว่าประทานพรคือมีการอนุญาตให้เฮ็ดนี่มีการห้ามเฮ็ดนั่นเอิ้นว่า ประทานพร ให้พรแบบนี้แหละครับนาย อย่างเช่นพระเจ้าสุทโธทนะไปขอพระพุทธเจ้าเห็นบ่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพิ่นว่าขนาดข้าน้อยเป็นพระอริยเจ้าเลยนี่นะ การที่ลูก บ่ได้รับอนุญาตเนี่ยออกบวชเสียนี่นะ ตัดขาดวงตระกูลข้าน้อยก็ยังเสียใจอยู่ได้นี่นะ จำเป็นต้องว่าหนึ่งถึงคนอื่นที่เขาบ่เป็นอริยบุคคลเลยเพิ่นว่า นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปขอพระองค์จงห้าม ว่าบ่ ให้คนที่พ่อแม่บ่อนุญาตบวชเด็ดขาดเลย พระเจ้าเกิดเฮาให้พร ให้พรแก่พ่อเพิ่นแล้วก็บัญญัติห้ามครับนี่อันนี้เป็นพรเด้ ซุมื้อนี้เฮาเรามาเว้าเองมาพรพรสิ่งที่ประเสริฐเอาคำว่าสิ่งที่ประเสริฐมาเฮาเราลืมเข้าเดิมว่าแม่นอย่างอันพรนี่อ๋อ อนุโมทนาคาถาเห็นบ่ ไอเวลาที่อัน อนุโมทนาวัด เคยได้ยินบ่ ภัตตัคควัตนะ มีการกล่าวอนุโมทนาบอกกันหน่อย ก็ว่าให้ชื่นชมยินดีนี่เอิ้นว่าให้พร การให้พรคือการกล่าวธรรมเบ็ดเตล็ด ให้เขาชื่นชมยินดี เว้าเรื่องอานิสงส์ของทานบอก ทานแล้วจะเป็นแบบนี้แบบนั้นบอกการกราบไหว้เป็นแบบนี้แบบนั้นศีลเป็นแบบนี้แบบนั้นเอิ้นเอิ้นว่าอนุโมทนาคันอนุโมทนานี่นะคันเป็นภาษาอื่นจากบาลีบ่เป็นหยัง บ่เป็นอาบัติแต่ว่าบ่ถือว่าบ่เคารพธรรมคันยืนเฮายืนเขานั่งนี่นะถึงเขาจะบอกว่านั่งนี่เป็นการเคารพก็ตามเขาแต่พระพุทธเจ้าบอกว่านั่งนี่เป็นการบ่ บ่เคารพ เขาอยู่ที่สูงอยู่ที่ต่ำพระพุทธเจ้าจนบอกทำไมในอันชาดกอ่ะเพิ่นบอกว่า เฮาเป็นคนขอทานนี่นะ เฮาก็ยังบ่พอใจที่บุคคลผู้อยู่บนสูง นางเฮียนถามจากบุคคลผู้อยู่บนต่ำ เฮาบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเฮาจะพอใจได้จังไดเพิ่นในเรื่องแบบนี้เรื่องบ่เคารพธรรมนี่ ญาติโยมน่ะเขาคิดว่าให้เป็นนั้นเขาเคารพ แต่สำหรับพระพุทธเจ้าแล้วเขาชื่อว่าบ่เคารพ เขาจะเอาเขาเป็นประมาณได้ไง ต้องเอาธรรมะคำสอนเป็นประมาณพระพุทธเจ้าเป็นประมาณสินะ เพิ่นละบอกว่าซุมื้อนี่ละ ข้าเจ้านี่ ถือว่าการนั่งเป็นการเคารพข้าเจ้าถือไปใดก็ตามแต่แต่วินัยคือคือนั่น คือซุมื้อนี่แหละเขาซื้อมาใช้เงินเป็นปกติบ่ได้ผิดอีหยังเจ้าจะเอาตามเขาบ่ล่ะในเมื่อพระพุทธเจ้าห้าม ก็คือเขาเห็นบ่ ใส่เกิบไปในบ้านนี่เขาคือถือเป็นปกติเป็นบ่เขาเลย แต่ว่าธรรมะวินัยเป็นไงล่ะ บางบ่อนนี่เข้าไปสนามบินเข้าไปในเฮือนเขานี่บ่ใส่เกิบเขาตำหนิซ้ำ เห็นบ่ อ่าแต่ว่าพระพุทธเจ้าตำหนิบ่ล่ะพระเจ้าบ่ตำหนิ ตำหนิผู้ใส่อันซ้ำแม่นบ่ แล้วเขาสิเอาตามชาวบ้านหรือเอาตามพระพุทธเจ้าอ่ะ คันสั้นโดยเวลาเราไปฟังครูบาอาจารย์บอกเราต้องพิจารณาก่อนเด้อเพิ่นเว้าก็มีส่วนถูก เพิ่นอาจจะคิดว่าเป็นการให้พรกับการอนุกับการกล่าวธรรมนี่มันต่างกันก็มีส่วนถูกอยู่ เนาะ ก็ให้อย่างอื่นได้ตัวไม่ออกเอ้ยขอให้เจ้ามีความสุขความเจริญเด้อปราศจากทุกโศกโรคภัยเด้อทำมาค้าขึ้นซื้อได้ขายมันก็เว้าไป เขาดีใจบ่ล่ะก็ดีใจแต่เจ้าบ่จำเป็นต้องสัพพีติโยวิวัชชันตุอีหยังอันนี้นะ บ่จำเป็นต้องยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติอีหยังบ่จำเป็นต้องแบบนั้นหั่นนะ อันนี้เราจะฟังเพื่อเขาได้ไปยินข้อมูลแบบนี้มานะถ้าคนที่บ่มีข้อมูลเขาจะค่อยตามได้ง่ายเด้ ค่อยตามได้ง่าย
แม้แต่ข้าน้อยเองก็ยัง
นะ
ใจบ่ถือคือกัน